สวัสดีครับ วันนี้ จะว่ารีวิวดีไหมล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเอามีด มาให้ชมแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบแบรนด์เหมือนกันนะ แต่เห็นว่า made in ไต้หวันนะครับ ตัวนี้ เนี่ย ลองไปหาข้อมูลดูแล้ว มันไม่มี ยี่ห้อหรือโลโก้หรืออะไร บ่งบอกได้เลยนะครับ ว่ามันคือแบรนด์อะไรนะครับ ก็ตีเป็นว่าเป็นมีด no name แล้วกันเนาะแต่เป็น in ไต้หวันนะครับ แล้วก็เป็นมีด stainless steel นะครับ พอดีผมซื้อพวกมีดพับมาแบบเหมาๆนะครับ เหมากองมา แล้วตัวนี้มันติดมาด้วยนะครับ ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาให้เพื่อนๆชมดีกว่านะครับ เผื่อจะมีพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับ ก็ผมจะเรียกว่ามีด no name แล้วกัน <laughs> มีด no name ตัวนี้ระบบเปิดของเขาจะเป็น thumb stud นะครับ นี่นะครับ แต่ใบมีดนี่ดูคมกริบเลยนะ ความคมของสเตนเลสเนี่ยพอๆกับ Victorinox เลยนะครับ นี่แสดงว่าสเตนเลสเนี่ยเป็นเกรดดีมากๆนะครับ มีปั๊มสเตนเลส นะฮะ ไต้หวันนะครับ คือ made in ไต้หวันเอง ความยาวใบมีดของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2.9 นิ้วนะครับ ถ้าวัดแค่คมก็ 2.6 นิ้วนะครับ ความยาวของด้าม ประมาณ 2.5 นะครับ ความยาวโดยรวม <coughs> ประมาณ 6.5 นะครับ 6.5 ระบบเปิด thumb stud นะครับ เปิดได้แค่ข้างขวา ข้างซ้ายไม่มีนะครับ ต้องย้ายฝั่งน็อตเอาเองนะครับ ไปไขน็อตแล้วก็ย้ายฝั่งตัวนี้ ก็น่าจะลงขายแหละครับ แต่ว่าอาจจะลงขายรวมๆกับมีดเล่มอื่นนะครับ ก็คือเหมือนเป็นของแถมๆไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ทราบแบรนด์จริงๆนะครับ อาจจะขายสัก100 เดียวนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่ขายรวมๆกับมีดเล่มอื่น หรือไม่ก็แถมไปเลยนะครับ ตัวนี้มันเคยมีคลิปเหน็บมาด้วยนะ แต่ว่าคลิปเหน็บหายไปแล้วนะครับ มีรอยรู ใส่คลิปเหน็บนะครับ ใบมีดเนี่ยน่าใช้งานเลยนะ เราเอาไว้เป็นมีดสำรองมีด backup หรือว่าโยนไว้ในรถในอุปกรณ์กล่องเครื่องมือก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมว่างานเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาโอเคแข็งแรงเลยนะครับ เนี่ยระบบล็อกก็เป็น liner lock นะครับ ด้ามจับของเขาเนี่ย เป็นยางนะครับ ตรงนี้ดำๆเนี่ยเป็นยาง แต่ตรงขอบๆเนี่ย ผมขออนุญาตดูก่อนนะ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ เนี่ย เป็นพลาสติกแข็งๆหน่อย แต่คุณภาพดีเลยนะครับ ด้านท้ายมีรูร้อยเชือกและพาราคอตนะครับ นี่ด้านบนก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นแบบ back spacer แบบปิดตรงนี้มิดเลยนะครับ แล้วก็ ด้านในขออนุญาตดูก่อนนะครับ ด้านในเนี่ยผมมองไม่เห็น subframe ที่เป็นสแตนเลสนะครับ เห็นอยู่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งนี้ ที่เป็น liner lock นะครับ นี่ แล้วก็ออกแบบมาให้สำหรับคนถนัดขวานะครับเนี่ย ถ้าถนัดซ้ายก็จะเปิดลำบากหน่อยนะครับ เปิดปิดประมาณนี้ นี่เปิดถือว่าลื่นโอเคเลยนะ นี่แต่ก็ไม่ได้ฝืดมากนะครับ ลื่นกำลังพอดีพอดี จุดยึด ไม่มีน็อตจุดยึดนะครับ น่าจะเป็นงานประกบ นะครับ แล้วก็หยอดกาวกันค่ะหยอดกาวไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จุดหมุนของเขาจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตทองเหลืองนะครับนี่คิดว่าน่าจะเป็นทองเหลืองนะ เพราะว่ามันขึ้น ขี้เกลือเขียวๆนิดหน่อยนะครับ ตอนผมได้มา แต่ก็ทำความสะอาดไปให้แล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมากนะครับ ตัวนี้วันนี้ได้มาแถมๆก็เลยว่าติดกล่องมาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเผื่อ มีพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆท่านใดรู้จักนะครับ ก็ฝากบอกด้วยนะครับ ว่ามันคือยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลงขายหรือไม่ก็แถมหรือไม่ก็ขายแพ็คคู่กับมีดเล่มอื่นไปเลยนะครับ ตัวนี้ ครับแต่รับประกันเลยว่าคุณภาพนี่แบบดีนะเนี่ยดูความคมนะครับ คมก็ยังเป็นคมเดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ย คมกริบเลยนะครับสเตนเลสเกรดดีนะครับ เอาไปไว้ใช้เป็นมีดสำรองหรือว่ามีดแบบตัดอะไรที่แบบเราไม่ได้เสียดายก็ได้นะครับ ตัดงานทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ กับมีดโนเนมเล่มนี้นะครับ มีดนิรนามที่ ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม